สวัสดีกันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่หลงเข้ามาดูในคลิปนี้นะผมนี่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในตัวของ map ของ RoBlox นะครับ ชื่อ map ชื่อว่าChampion TD นั่นเองครับผม Tower Defense นะครับผม ไม่รู้ว่าเป็น map เปิดใหม่หรือเปล่านะ แต่ว่าคนเล่นที่ผมเห็นก็มีอยู่ 2,000 คนครับ ไม่น่าอาจจะเป็น map ใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่า คนมันก็ ไม่ผ่านตานะแบบนี้ไม่ผ่านตาเลยจริง ๆ นะครับ คิดว่าน่าจะเป็น map ที่เพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูตรง summon ดีกว่า จริง ๆ แล้วผมเข้ามา สักพักแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราขอดูหน่อยสิว่า tier list อันนี้มันอยู่ที่ tier อะไรนะครับ โอ้ damage นะครับผม แสดงว่ามันดีมากนะครับไหนลองดูซิเดี๋ยวนะBattle Pass นี่ในตัวของBattle Pass ไม่มีนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมแป๊บนะ ไม่สิ คือมันน่าจะมีอะไรคล้ายๆกันนะผม เช่น นี่ ตัวคูปอง ticket นะครับผม ticket ไม่น่ามีวะฮะ <laughs> ไม่มีครับ ก็คือ ไม่มีพวกแบบว่า VP ที่แบบว่า ลด 10% อะไรอย่างนี้นะ ไม่มีนะ ตอนนี้ไม่มี ได้ epic มาตัวหนึ่งLegendary The Flash นะ Epic Legendary ฮะ แบทแมนหรือเปล่าฮะเมื่อกี้นี้ <laughs> Mythic ยังไม่ได้นะ Legendary แล้วก็ Epic หมดแล้วอ๋อเพชรหมดแล้วฮะโอ้โหเสียดายจัง คือแล้วคือสุ่มไม่ได้ด้วยไง <laughs> เสียดายครับผม แต่ว่า coin นี่ coin ทำอะไรได้ฮะ ผมว่าอยู่ทำไมเสียงผมมันเอ็กโค <laughs> ลืมปิดเอ็กโคนี่เอง โถเอ้ยบ้าบอที่สุด Epic โอ้โห โอ้โห ก็คือหน้าตู้นี่แบบว่า ไอ้พวกตัว rare ตัว epic นี่คือแบบ หรือ legendary ก็แล้วแต่ก็คือมัน อ๋อเดี๋ยวนี้ อ๋อไม่ใช่หรอ อ๋อมันแยกกันนะผมเพชรกับอันนี้อ๋อเพชรกับตังแล้วผมสามารถซื้อ super lucky ได้ด้วยนะ แต่ว่าผมสุ่มหมดไปละ ไม่เป็นไรผมเอ้ยไม่ได้ดิไม่เอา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 อันนี้มันเป็น ID หลักผมไงแล้วผมแบบ เอาไงดีเนี่ย ถ้าใช้ตอนนี้มันก็จะแบบว่า มัน mythic 0.2 มันก็เท่ากันนะผม คือตังเหรียญกับตังไออ๋อแต่อันนี้ mythic คูณ2ครับ เราไม่ใช้ขวดนะผม เรากดมือสดเลย เอา มันบอกว่า กระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็ม อ๋อ ใช่ นี่ เราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนฟาร์มเงิน ไม่มีบอกใช่ไหมฮะ เอ๊ะ ไม่ผมช็อตแป๊บนะ โอเค อ๋อ ดูจากทางด้านขวาครับผม แต่คิดว่าไม่น่ามีหรอก เป็น damage อะไรซะมากกว่านะ damage ล้นๆเลยฮะ ไม่มี คือไม่มี โอ้โห อ๋อ นี่ไง เบคแมนนะผม ไอตัว เจ้าของ Legendary นะครับ นี่มีตัวฟาร์มเงินแล้วผม เท่สุดๆไปเลยหนุ่ม <laughs> ก็ epic ฟูจิโทระกับ มันมาจากเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เท่าไหร่อ่ะ เท่ากันใช่ไหม อ๋อ เท่ากันหมดนะ ไม่มีแบบว่า สเต็งเอสอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ โอเค มันจะล้ำเกินไปนิดนึง อันนี้101 ตี3วิ อันนี้106 ตี4 แต่ตัวนี้ระยะไกลแบบขี้โม้ไปเลยฮะ แต่ก็ ราคาก็ ขี้โม้อยู่ <laughs> ขี้โม้เอาเรื่องเลยราคาเนี่ย อ๋อผม ลืมอีกอะ อุ้ย อ๋ออยู่นี่ โอเค ตกใจ ตกใจ โอ้ sell sell ครับ sell อันนี้นี่ โอ้โห มันแบบ ต้องมานั่งคิดทีละตัวแล้วแบบดูช่องดิเงี้ย มันมองยากเหมือนกันนะ เอ๊ะ มัน อ๋อ ไม่มีเวลนะ ไม่มีระบบ เลเวลตัวละครนะผม ถ้ามีก็จะ มันก็จะสามารถกดกินได้อะไรอย่างงี้ แต่ไม่มีอันนี้ ได้ตัว Legendary อีกตัวหนึ่ง นี่ไง อุ้ยได้ก่อน <laughs> โอ้โห โอ้โห ก่อน <laughs> เอามาทำไมเนี่ย ก่อน โอ้โห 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 ความเค็มหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ แล้วคือมันขึ้นมาแล้วผมแบบ อันนี้ไม่ได้ มันขึ้นมาทำไมใน quest อะ คือไม่มีอะไรให้ปลด โอ้ แย่จัง อันล่างก็มีอะไรเนี่ย อยากรู้ว่า ticket ทำอะไรได้มั่ง จังเลย เดี๋ยวไปดูที่ มี อีโว ด้วยฮะ ไหน challenge อ๋อ challenge ก็จะเป็น อ๋อ มันล็อกอยู่ โอเค <laughs> ทำอะไรไม่ได้ ก็ไปที่ เอเลด ผมไปที่ เอเลด อ่ะ เอเลด ก็ น่าจะแบบว่าเรื่อยๆหรือเปล่า คล้ายๆกับ Infinity แบบ โหมดอะไรเงี้ยแบบลงเรื่อยๆ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นแบบกระดานพวก นี่แหละ อันนี้ก็เป็น ส่วนของ Evo ใช่ไหม มัน Evo ไง <laughs> Evo ไม่ได้นี่ฮะ มันต้องเป็นตัวแบบ mythic ครับผม แต่ผมไม่มีอ่ะ จะได้จัง เดี๋ยวลองไปเปิดอีกตัวหนึ่งดีกว่า ผม รู้สึกแบบ มัน 200 เพชร ก็น่าจะได้อยู่แหละ เพราะว่าคูปองมัน เอ้ย เพชรมัน เกมนี้มันเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห คือจะบอกว่าแพงสุดๆ นะฮะ แพงมาก แพงจริง แพงจริง โอ้โห อันนี้คือสามารถ อ๋อ โอเคฮะ คือผมไม่มีตัว mythic นะ มันก็เลย ดูได้แค่นี้ <laughs> ดูได้แค่นี้ครับผม ก็จะมีอันบนสุดนี่ก็คือดีสุด โทษที พอดีผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ โอเค เขาก็จะแจกตั๋วมา 15 ใบกับเพชรอีกประมาณนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าอีก ID หนึ่งแล้วกันนะ เรามาดูส่วนของอันอื่นกันดีกว่าผม อย่างเช่น summon อะไรกัน เอ้ย เออ ว่า summon คือ summon เราไอ้นี้ได้นี่หว่าเนี่ย กดได้อีกนี่ เผื่อออกครับผม เผื่อ mythic ออก mythic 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 ผมอยู่ไหน อ้าว หายเลย โอเค จ้า โอ้โห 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 ซันจีวะ <laughs> โอ้โห ทำไมมันเกลืออย่างนี้เนี่ย ผมไม่เข้าใจเลยจริง <laughs> มันเกลือแบบ มันเกลือเกิน เกลือแบบไม่บรรยะบรรยังแบบสุดๆอะ ไม่ไหวเลยนะ ถ้าเกลืออย่างนี้ รับไม่ได้ครับ DNA ส่วนตัวของ DNA ผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ ก็ในส่วนของระบบก็ เวลาเล่นก็คล้ายๆกับ Tower Defense ปกติทั่วไปเลย ก็ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า มันเป็นยังไง ผมว่ามันแค่คล้ายๆกับเกมอื่นนะ ไม่เหมือนของตัวที่เป็นของ Anime Cat นะผมที่ โอเค ก็จะมีให้มา 600 600 <laughs> ทำอะไรได้วะเนี่ย แต่ผมคิดว่าแบ็กแมนมันแพงไปหน่อยนะ อ๋อ ที่แบบเป็นวงแบบ กลมๆ LE ด้วยนะครับผม skip wave เลยครับ แล้วก็เงินก็โอเค ถือว่าให้เยอะอยู่ skip wave เรามาดูของตัว The Flash ดีกว่าครับ คือผมไม่ได้ไอ้นี้นะ เพราะว่า The Flash นี่ตีแบบว่าเป็นเส้นตรงนะครับผม LE เหมือนกัน มาดูของส่วน Batman ดีกว่าครับ มันก็คือแบทอะไรเนี่ย <laughs> อ่านไม่ออก โอ้งงอังกฤษ น่าสมเพชจริงๆเลยเราอันนี้550ครับผม ตังก็มีพันกว่าละ อัพไป มันยังตีเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยก็ มาดูฮิคิสรุกันดีกว่า วงอย่างกว้าง <laughs> กว้างจริงกว้างจังกว้างแบบอุ้ยติดเบิร์นด้วยครับอันนี้ถือว่าโกงนะตัวนี้เอาเรื่องนะฮะ อันนี้เลือด40ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ แต่ The Flash นี่ มันออนแอร์อย่างวะ <laughs> ถือว่าขี้โกงเลยนะตัวนี้ คิซารุเหรอใช่ไหมมันอ่านอย่างนี้ใช่ไหมผมแบบ ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ โอเค อันนี้มาละ เดี๋ยวมาดูในส่วนของอันนี้กันดีกว่าเดี๋ยวผมหยิบโค้ดมาใส่ด้วยฮะแล้วมันจอมันไม่กลับแล้วเนี่ยโอเคฮะจอกลับแล้ว เดี๋ยว <laughs> เอาเป็นอันๆไปดีกว่า เดี๋ยวผมอัพ ตัวนี้ให้เต็มก่อนครับมันยังไม่เต็มนะฮะ มันยังไปได้อีกอันนี้คือ อันแรกนะเนี่ยคือแบบ มีท่าใหม่ด้วยฮะ นี่ครับผม ก็เอฟเฟกต์มาพร้อมกับ damage ก็ถือว่าโอเคนะไม่แย่วางได้กี่ตัวฮะ3เอาตังค์หมด <laughs> 4โอ้ยจริงๆแค่4ตัวจริงก็พอแล้วนะคือ ในอนิเมะโอ้ยแต่มันอัพแพงมากเลยนะดูดิ The Flash เรานี่ยังไงเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นแบบว่าอันนี้ Gravity แบบแรงโน้มถ่วงวงแคบๆอันนี้แบบเรียกอุกกาบาตมานะผม ลองอัพไปสุดสิ สุดแล้วฮะก็มีอยู่แค่นี้ ลอง อันนี้สิ อ้าวหมดแล้ว อันเนี้ย The Flash ก็มีท่าใหม่เหมือนกันครับ หมดแล้วด้วย เป็นปลาแบบสายฟ้านะครับผม เป็นวงแบบเอลอีนะครับผมจากตอนแรกวิ่งนะครับวิ่งชนนะ อันนี้เป็นแบบว่าปลาสายฟ้าโอเคน่าจะผิดเรื่องไปหน่อย <laughs> โอเคถือว่าจบแล้วครับผมเคลียร์ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับล็อบบี้กันก่อนแล้วไปดูอีก ID หนึ่งครับผม
ก่อนแล้วกันนะ
นี่โค้ดอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ยคือผมคิดว่าโค้ดมันน่าจะอยู่ใน option ไออันนี้นะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ ผมแบบ อันนี้มันรหัสผู้สร้างนะผมไม่เกี่ยวกันนะ ที่มันอยู่ ตรงหน้าล็อบบี้นะ ผมก็ หลอนเลยจังหวะเนี้ย <laughs> ว่าอยู่ทำไมมันใส่ไม่ได้วะ โอเคครับผมมันก็จะได้เอาผิดอัน มันก็จะได้เพชรมาประมาณหนึ่งเลย เนี่ยครับผม 2,000 อันนี้คือออก copy แล้วคือกดก็ copy เลยโอเคแจ๋ว นี่ได้ไหมจ๊ะ ปึ๊บ thank you นะครับผม ได้ตังค์มา อันนี้ ฟึบโอเคอันนี้ได้ตั๋วมานะครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันว่า คือเราจะได้ไหม นี่นะครับ โชคดีแบบสุดๆนะผม <laughs> โชคดีจริงเปล่าไอ้หนุ่ม เชื่อถือได้เปล่า แต่ว่ามันไม่มีอ่ะคือเราต้องกดใช้ใช่ไหมอุ้ยไม่ใช่ว่ะ <gasps> ไม่ก็ไม่นะผมอุ้ย คือแบบ คือมันกดใช้ยังไงครับคือผมใช้ไม่เป็นโอ้ my god ไม่มีบอกแฮะ คือเรากด อ๋อคือซื้อแล้วมันใช้เลยใช่ไหมโอเคถ้างั้นก็ไปเลยครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหตำนาน <laughs> อ๋อผมเข้าใจละ คือ หนึ่งครั้งที่เราซื้อไอ้ขวดเนี่ยคือมันใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบเพราะงั้นเราต้องกด10ไม่ใช่กดหนึ่ง เมื่อไหร่ที่เรากดหนึ่งก็คือเราเสียฟรี ช้าเพชรไม่เพียงพอครับ คือมันจะได้ไหมอะ โอ้โห เป็นอะไรที่เปลืองมากครับ โอ้โหเศรษฐี โอ้ความ จุในกระเป๋าเต็มแล้ว โอเค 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 <laughs> อ่า โอเคโอ้โห อีปีกบายปีกบอลอะไรหลายตัวขนาดนั้น เหรียญไม่พอแล้วเนี่ย หมดตูดแล้ว โหล โอ้ คือคุณไม่คิดจะออกให้ผมหน่อยเลยเหรอ โอ้ยเกลือจริงๆ เค็มจริงๆโอ้ยโอเค ก็นะ ถ้ามันจะ <laughs> เกลือขนาดเนี้ยนะ อืม มาสิ มา โอ้ไม่ได้โอเคก็ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีวะ มันไม่ออกนะผม เนี่ยมันไม่ออก ออกยากมากนะผม โอกาสออกนี่คือแบบ 0.5% นะครับ โอ้โห แมกเนติก นี่นะครับ ตำนาน เอ้ย 0.2 หรอ เอาไม่ใช่ 0.5 เหรอ เอาผมดูผิด ขอโทษ ขอโทษ มันเป็น 0.2 นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพชรเนี่ย มันจะได้คูณ2นะ ก็คือ จาก 0.5 เนี่ยก็จะ ไอ้จุด 0.2 ก็จะเป็น 0.4 นั่นเองนะครับ ก็นั่นน่ะนะ ความยากความง่ายของเกมนี้ เดี๋ยวเราไปดูส่วนเรื่องของตั๋วกันดีกว่า ผม จริงแล้วไอดีนู้นผมจะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เพื่อเอาไปใช้ในตัวอื่นนั่นเอง แต่อันนี้ก็ลองมาสุ่มดูว่ามันจะออกง่ายออกยาก แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่นี่นี่ ใช่ครับ คิคิสรุเลยครับผม ไปเลยครับ ได้โกรธ อันไหนเนี่ย นี่นะฮะ เพิ่มความเสียหาย 5% เพิ่มระยะ ทุ่มเท ลดคูลดาวน์ อันไหนนี่ อันนี้เหรอ สีทองเนี่ยนะ ใช่ไหม คือมันแบบ พอมาปรับเป็นภาษาไทยแล้วมันก็ดูยากไปนิดนึงนะผม มีโอกาส 1% ของศัตรูที่ให้เงินคูณ2ในการฆ่า เอามาทำไมเนี่ย ถามจริง อ๋อ ทุ่มเท นี่นักล่าค่าหัว อ๋อ เนี่ย ผู้บุกรุก เดี๋ยว ผู้เสียหาย โอ้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ผู้บุกรุกนะ ผู้ถูกเลือก ยังไม่ได้นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่า อันเนี้ยน่าจะดีสุดละ โอเค ส่วนอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับผม ก็ ม้วนกระดาษก็เดี๋ยวอัปเดตหน้า เดี๋ยวมันก็น่าจะมีแหละ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไร เฮ้ย เซ็ง มันเกลือจริงๆครับ เกมนี้เกลือสุดยอดเลย ก็มี 99 เจม เอาจริงๆนะ ถ้าใครอยากได้แบบตัวฟรีๆก็เนี่ย ของดีๆก็นี่เลย เอาไอ้ 2,000 เจมเมื่อกี้เนี่ย มากด 99 เจมอันเนี้ย คือยังจะดีกว่าอีกนะ คืออย่างน้อยเนี่ยมันหลังๆมันมีเจมมาให้ด้วยนะผมเนี่ย ทดให้ กำไรแน่นอนครับ กำไร1เจม <laughs> กว่าจะ อ๋อ นี่ไง 1,500 เลยเหรอ เนี่ยได้กำไรตั้ง 501 เจมเนี่ย ถือว่าคุ้มนะผม ticket ตั้งหลายใบครับ ก็ถือว่าโอเค ไม่แย่นะผม แต่ขยันเล่นหน่อยเนะ มีท่าเต้นให้ด้วยนะผม ก็ ตังนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะผม น่าจะหาง่ายอยู่ แต่เจมนี่สิ Battle Pass ก็ อันนี้ไม่รู้ดีกว่าดีหรือเปล่านะเนี่ย มันเป็นกรอบเทาๆแล้วผมไม่รู้ไงว่าไอ้กรอบเทานี่มันดีหรือเปล่า มันไม่ เนี่ย มันไม่บอกสีไม่บอกอะไรด้วยนะ เอาจริง ไปเปิดอีก ID ก็ได้นะเอาจริงผมอะ แต่แบบ นั่นเนี่ย99บัค กับ99เพชร99เพชรเหรอ ต้องเติมนี้หลายบาทอยู่นะ แต่ผมไม่มีตังค์นะตังค์ผมหมดโอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอละโอ้ย คือเกมมันก็ดีแหละเอาจริงอะแต่มันก็แอบยากไปนิดนึง เรื่องการหาเพชรนะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ สามารถเล่นได้นะผมนี่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ของตุกแมปไปนะผมข้างล่างนะก็ สนุกแหละ ฟังเสียงผมดิโคตรสนุกเอาจริง สนุกจริงๆนะ <laughs>